สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวพืชสมุนไพรนะครับ เริ่มต้นที่กลุ่มโรคผิวหนังนะครับ มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเสลดพังพอนนะครับ อันนี้เป็นเสลดพังพอนตัวเมียครับ นี่คือแปะตำลึงครับ ตัวต่อมาครับว่านหางจระเข้ อันนี้ครับทองพันช่าง ต่อไปเป็นกลุ่มขับลมประจำเดือนนะครับ เริ่มต้นที่ข่านะครับ ต้นข่า แล้วก็ดีปลีครับ ดีปลี กระบือ7ตัวครับ ประมาณนี้นะครับ ยอครับผมต้นยอ อันนี้ต้นกระชือครับ อันนี้ต้นขอบชะนาง เจ็ดมูลเพลิงแดง โหระพาครับ ที่เราคุ้นเคยกัน พิมเสนตัน อันนี้ชะพลูครับ ต่อไปเป็นกลุ่มเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ ก็ขอเริ่มต้นกันที่มะนาวเลยมะนาวมะนาวมะนาว มะนาวนะครับ อันนี้ทุกคนรู้จักกันดีครับฟ้าทลายโจร ขมสุดๆ มะกรูดนะครับ ต้นมะกรูด สุดท้ายก็คือกลุ่มแก้ไขนะครับ ว่านธรณีสาร โปร่งฟ้า เนียมหูเสือ ผักหวานบ้าน บอระเพ็ด โกฐจุฬาล้มพาครับ แล้วก็แคนะครับ และนี่ก็คือพืชทั้งหมดนะครับ ที่เป็นพืชสมุนไพรนะครับ เยอะแยะมากๆเลย ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ สุขภาพดีมีความสุขกันนะครับ สวัสดีครับ